สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับ Honda City ZX นะครับตัวรถมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สนะครับรถบอดี้สวยไม่เคยชน ตัวรถปีจดทะเบียน 05 นะครับแต่จะเป็นล็อตท้ายปีแล้วนะครับ คันนี้ในเพจลงเป็นปี 06 แล้วนะครับผม รถโดยรวมสวยเลยสียังคงเป็นเดิมๆโรงงานนะครับ ยางคู่หน้ายางใหม่นะครับผมเนื่องจากของเดิม เจ้าของไม่ได้เปลี่ยนมานะครับยางบวมผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยป้ายแดงปี 23 นะครับ สีดำเดิมโรงงานเกียร์ออโต้นะครับคันนี้จะเป็นภายในดำคู่หลังก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับปี 2020 นี่นะฮะ แต่คู่หน้า สภาพไม่ไหวแล้วครับผมก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ รถโดยรวมสวยครับเกียร์ออโต้นะครับตัวท็อปสุดคันนี้ มือเดียวป้ายแดงเจ้าของซื้อเงินสดเลยไม่เคยติดแก๊ส ริ้วรอยก็มีบ้างตามการใช้งานนะครับ ตามสไตล์สีเดิมเลยท่านที่ชื่นชอบสีเดิมก็คันนี้ตอบโจทย์ครับไม่ผิดหวัง หลังคาไม่มีด่างซีดนะครับ ฟิล์มรอบคัน ระบบไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ทุกจุดนะครับผม แอร์เย็นปกติเกียร์เข้าเปลี่ยนนิ่มนะครับ ไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 160,000นะครับเจ้าของเข้าศูนย์ตลอดนะครับ นี่นะฮะ ตัวยางเดี๋ยวผมให้ดูปี ผมเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับโอเคอันนี้ นี่นะฮะ เพิ่งเปลี่ยนเลยช่วงล่างดีเลยรถคันนี้สมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งานรับไปก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลออกตกได้หมดเลย นี่นะฮะภายในก็จะเป็น ภายในดำนะครับ เบาะกำมะหยี่ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับผม เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ท็อปสุดของโฉมนี้แล้ว City ZX รถก็มีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งาน นี่นะฮะพวกหลักยิ้มมีบ้าง สีโดยรวมสวยครับ รถภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารพร้อมโอนตัวนี้ยังมีประกันอยู่นะครับผมประกันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็น2บวกหรือ3บวกนะครับ ประกันจะหมดเดือน11นะครับภาษีหมดเดือนธันวา นี่นะฮะ น็อตแก้มก็เดิมๆเลยไม่เคยแกะ เดี๋ยวผม ให้รับชมด้านท้ายกันก่อนนะครับเพราะว่าฝนมันใกล้ตกแล้ว มืดมาอีกแล้วฮะ รีบก่อนครับเดี๋ยวไม่ทัน รถสมบูรณ์นะครับรับไปไม่ต้องซ่อมใช้งานได้ทันทีขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลพร้อมเลยครับสำหรับคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ นี่ ท้ายเดิมๆครับผมกาวยาแนวตะเข็บ ก็ยังเป็นเดิมโรงงานนะครับล้ออะไหล่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีครับผม พื้นท้ายนะครับเห็นไหมโอเค กาวแนวพื้นท้ายชายตะเข็บนะครับก็ยังเป็นสีเดิมๆเลย โอเค น็อตฝาท้องฝาท้ายนะครับไม่เคยแกะ โอเค ทั้งสองฝั่งนะครับ รวมถึงเหรียญกันกระแทกด้วยนะครับผม ทั้งซ้ายและขวายังคงอยู่ตามปกตินะครับ ช่วงนี้ในหมู่บ้านผมก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จเลย อันนี้นะครับ เหรียญกันกระแทกในส่วนของลูกยางประตูนะครับอยู่ครบครับผมต้องบอกว่าอยู่ครบทุกจุดทั้งคันครับ รถบอดี้สวยมากครับผมไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ โอเคอันนี้น็อตแก้มนะครับผม ไป ภายในก็สะอาดเลี่ยมครับ หาใช้งานอยู่แนะนำเลยเครื่องเกียร์ดีมากครับสำหรับคันนี้ ไมล์จะอยู่ที่ 164,000 นะครับผม อันนี้จะเป็นใบในส่วนของ การเข้ารับบริการศูนย์ Honda นะครับ เข้าไปล่าสุดก็น่าจะประมาณสักกลางปีอ๋อนี่ไง เดือนมกราไม่ใช่กลางปีโทษทีต้นปีครับผม รถไม่ค่อยได้ใช้ครับ เข้าไปเมื่อ 164,599 นะครับ หลังจากเข้าไปเนี่ยก็วิ่งไปประมาณสักตีไป400โลแล้วกัน 300-400 โลครับ ในระยะเวลาตีไปประมาณสัก9เดือนแล้วกันฮะ 8-9 เดือน ยางมันก็เลยบวมครับคู่หน้าผมก็เลยเปลี่ยนให้เลย เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ารับไปเนี่ย ขับขี่เกิดอุบัติเหตุอันตรายนะครับ ภายในก็ต้องบอกว่าสะอาดมากๆครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับอันนี้กุญแจมีมาให้2ชุดนะครับเป็นกุญแจพับ เป็นรีโมทด้วย นี่ มี2อันเลยแบบนี้ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมขึ้นครบนะครับไฟเครื่องแบตเตอรี่การน้ำมัน ABS Airbag อะไรต่างๆนะครับผมไปสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู สตาร์ทนิ่มๆเลยทีเดียวติดนะครับ รถ เครื่อง 1,500 ซีซีนะครับความประหยัดนี่ ต้องบอกเลยว่าประหยัดมากๆรุ่นนี้เมื่อคันที่แล้วนะครับเป็นโฉมเดียวกันผมวิ่งมาจากปราณบุรีก็200โลนิดๆตีไป230โลแล้วกัน น้ำมันหมดไปประมาณ400กว่าบาทครับผม กระจกไฟฟ้า โอเค ขึ้นลงครบทุกบานนะครับ กระจกปรับมองข้างนะครับผม โอเค แอร์ก็ต้องบอกว่าเย็นมากครับสำหรับคันนี้ เย็นปกติเลย อันนี้ก็จะมีเก๊ะใส่ของนะครับ ใต้วิทยุ รวมถึงอันนี้ก็จะเป็นผู้ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ แล้วก็จะมีช่องวางแก้วหรือว่าใส่ของใส่เหรียญต่างๆนะครับ มีที่แบ่ง กั้นซ้ายขวานะครับสำหรับวางแก้ว ในส่วนของตัวสีตัวพลาสติกเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยนะครับผมไม่มี ลอกตำหนิสักเท่าไหร่เลย รวมถึงพวงมาลัยด้วยครับ พวงมาลัยต้องบอกว่าเลี่ยมๆอยู่เลยนะครับ ไม่แท้แน่นอนครับสำหรับคันนี้ อ่ะวิทยุละกัน ติดปกตินะครับผม พวกรหัสอะไรก็มีให้ครบนะครับ รหัสจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับผม โอเค สะอาดมากครับสำหรับคันนี้ อันนี้จะเป็นพวก เอกสารประกันนะครับ แล้วก็จากนั้นจะเป็นใบภาษีรถยนต์ ตัวฟิล์มด้านหน้าผมเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ รับไปอย่างที่ผมแจ้งสำหรับคันนี้ก็ ขับใช้งานอย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ อันนี้จะมีระบบออโต้ล็อกนะครับผม นี่ โอเค ปลดล็อกก็ได้ปกติไป พวกเซ็นทรัลล็อกรีโมทอะไรก็ใช้ได้ครบนะครับผมสมบูรณ์ครับคันนี้ เกียร์ออโต้ เครื่อง 1,500 ซีซีนะครับผมมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊ส ตัวรถ จดทะเบียนปี 05 นะครับบอดี้รหัสตัวถังเนี่ยเป็นปี 06 แล้ว เพราะว่าเป็นตัวท้ายปีแล้วครับผม ผมให้ดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงก่อน รถไม่เคยมีอุบัติเหตุอย่างที่ผมแจ้งนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังครับผมสำหรับคันนี้ใช้งานได้ทันที เครื่องยนต์เดินเรียบนิ่งเงียบครับ เกียร์ออโต้เข้าเปลี่ยนนิ่มไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับผม อันนี้ ฝาหม้อพักนะครับ ของเดิมมันฉีกแตกนะครับผมก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ของแท้เดิมเลย รวมถึงไอ้นี่ด้วย ลูกยางไม้ค้ำนะ ของเดิมก็ กรอบแตกไปหมดแล้ว เสื่อมสภาพแล้วครับ รถอายุมันก็10 กว่าปีแล้ว คงสภาพนี้ได้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดแล้วครับ หายากแล้วครับสำหรับปัจจุบัน เครื่องยนต์ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ โอเค เครื่องสมบูรณ์ครับ น้ำก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติดีเลย โอเค ไปเดี๋ยวผม พาไปดูตรงจุดไหนอีก ฟังเสียงเครื่องยนต์ละกัน ยังไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับท่านที่หาใช้งานอยู่ Honda City เครื่อง VTEC นะครับคันนี้ตัวรถปี 05 ตัวเพจเนี่ยปี 06 แล้วนะครับผม รถสมบูรณ์พร้อมใช้งานมือเดียวป้ายแดง รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ในยุคน้ำมันแพง อย่างนี้นะครับ คันนี้ตอบโจทย์เลย บอดี้สวยด้วยครับผม สภาพโดยรวมใช้งานได้เลย ยางใหม่นะครับ คู่หน้ายางหลังก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีปี 20 ช่วงล่างดีเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับผม ขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลพร้อมเลย ภาษีไม่ขาดนะครับ มีประกันอยู่ เล่มเอกสารพร้อมโอน กุญแจมีมาให้ 2 ชุดนะครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ โอ้ เบอร์ติดต่อนะครับ 087-054-1266 ครับ ขอบคุณมากครับ